ยาเสพติดเนี่ยมันเป็นปัญหาของประเทศก็เป็นภัยต่อพี่น้องประชาชนด้วย การจับกุมที่ด่านนี้ถือว่าเป็นการจับกุมหลักเลยของภาคใต้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีด่านแบบนี้เนี่ยดิฉันก็เชื่อว่ายาเสพติดที่จะลักลอบเข้ามาโดยเฉพาะเข้ามาถึงในกรุงเทพมหานครก็น่าจะเยอะขึ้น หรือว่าจากเหนือลงใต้หรือใต้ขึ้นเหนือก็ตามนะคะ มารับฟังถึงปัญหาและอุปสรรคที่เจ้าหน้าที่ด่านนี้อาจจะต้องเผชิญในฐานะผู้แทนราษฎรสามารถที่จะไปผลักดันได้ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือค่ะ เราเป็นผู้แทนนะคะ ท่านก็คือประชาชนของเราเหมือนกัน วันนี้ก็ขอให้เราในนามผู้แทนราษฎรดูแลท่านเช่นกัน
ทุกๆจุดตรวจทุกด่านตรวจเนี่ยเหมือนกันคือ คนร้ายเนี่ยเขาเรียนรู้ว่าเราทำไงเช่นเราตั้งด่านเวลาไหนเขาก็จะมาช่วงที่เราไม่ตั้งด่านแต่เรากำลังที่ไปตั้งด่านตลอด 24 ชั่วโมงก็ไม่ได้เพราะกำลังคนเยอะเราก็ต้องใช้ระบบอะไรซึ่งแต่เทคโนโลยีคืออ่านระบบแผ่นป้ายทะเบียนก็มาเข้ามาช่วย
ตำรวจเราต้องแก้ปัญหากันอย่างไรขาดกำลังหรือขาดอะไรหลายๆอย่าง
ดีที่จะสนับสนุนก็เดี๋ยวก็ช่วยกันครับท่านผู้การยินดีครับ